เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินบักม่วงนำกันเด้อพี่น้องครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาหวานทำเอง ศรีสะเกษเป็นเมืองหอมแดง อย่าลืม เพราะฉะนั้นหอมแดงจะต้องเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาซิมกันพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องครับ ตักหอมแดงใส่เยอะๆ ครับ อื้อหือ โอ้ แหบๆ พี่น้อง แหบๆ มาเด้อ มาเด้อ อื้อหือ อื้อหือ หอมแดง ใส่หลายเข้าไปพี่น้อง เพราะว่าศรีสะเกษเป็นเมืองหอมแดงอยู่แล้ว อื้อหือ สุดยอด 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 เอา ไปแล้วครับพี่น้องครับ